หมากหุ่งแบบนี้ทิ้งเด้อสาวบ่กินเด้อค่ะ เนาะไอ้เละๆแบบนี้ก็บ่กินเด้อค่ะสาวกินบ่ทันนะคะโยนทิ้งเด้อค่ะสาว เม็ดก็บ่กินนะคะ เปลือกก็บ่กินนะคะสาวเละๆแบบนี้ก็ทิ้งเด้อค่ะนะ ทิ้งค่ะนะบ่กินนะคะ มันฉ่ำๆแบบนี้นะคะถามว่ากินได้บ่ก็กินได้นะคะ แต่บ่กินนะคะสาวทิ้ง เม็ดก็บ่กินนะคะ เปลือกก็บ่กินนะคะส่ำนี้ก็ทิ้งนะคะสาวบ่เก็บไว้นะคะ บ่แม่นว่ากินทิ้งกินขว้างดอก มันเละนะคะ มันกินบ่ได้นะคะก็บ่ฝืนกินเนาะคันสิว่ามันเน่าก็แม่นนะคะ เพราะว่ามันอยู่ในตู้เย็น สองอาทิตย์แล้วเด้อค่ะพ่อแม่พี่น้อง ทิ้งเด้อค่ะสาวบ่กินนะคะ มาตำส้มตำกันเด้อค่ะพ่อแม่พี่น้อง ลูกข่อยมันบ่ตำให้นะคะ มันบอกว่า spicy yucky มันบักขี้เดียด เผ็ด มันบ่มัก คันเผ็ดนางบ่เอาเลยเด้อค่ะ มาเด้อ ตำส้มตำ นำกัน ตำบักหุ่งเด้อค่ะ ใส่พริกแห้งเอ้ยกระเทียม เขือเลนบัดนี้ มะเขือเลนน่ะข้อยบ่รู้จักเดะนี่ข้อยรู้จักแต่บักเขือ บักเขือเทศ ลาวสระแก้ว บ่รู้จักบักเขือเลน คนอื่นเพิ่นอาจสิรู้จักเด้อค่ะ แต่ว่าข้อยบ่รู้จัก ใส่บักขามเปียก เกิดอยู่สระแก้วนะคะ แต่ความรู้น่ะ ไปไปโตไปรู้อยู่กรุงเทพเด้อค่ะ เป็นเด็กบางแค ทำงานแม่บ้าน ใส่น้ำตาลแหน่
Mama, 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 mama.
ลูกข้อย คันมันขี้ดื้อบ่แม่นลูกข้อยเด้อค่ะ คันมันบ่ขี้ดื้อมันมีความสุขนะลูกข้อยนะคะคันมันขี้ดื้อบ่แม่นลูกข้อยเด้อค่ะ อบลูกชิ้นไปนำเด้อค่ะพ่อแม่พี่น้อง มักออก เปรี้ยว หวาน แล้วก็เค็มนะคะ สิแย่งกันเป็นเบาหวานกับผัวแล้วมั้งคะ เบิ่ง
Hi.
น้ำซอสยังบ่ทันได้ใส่ไอ้น้ำปลาร้าเด้อค่ะพ่อพี่น้อง อาทิตย์นี้ว่าจะไปซื้อน้ำปลาร้าเพราะว่าน้ำปลาร้าขวดใหญ่นี่ อยู่มาโอ้เดือนหนึ่งแล้วเด้อค่ะบ่ค่อยได้ตำนะคะ มัวแต่เรียน มัวแต่เครียดย้านเขียนบ่ได้เหลืออีกสี่มื้อเด้อค่ะพ่อแม่พี่น้องใส่สามช้อนเหลืออีกสี่มื้อก็สิไปสอบแล้วแฮ่งเครียด <laughs> สถานทูตโทรมาบอกว่าให้เอาผัวเข้าไปนำเด้อ เข้าไปสัมภาษณ์นำ โทรมาฝากข้อความเสียงไว้ ว่าให้เธอเอาผัวเข้าไปนำเด้อ เพราะว่าตอนนั้นเธอสมัครกรีนการ์ดสิบปี เอาผัวเข้าไปสัมภาษณ์สมัครกรีนการ์ดสิบปีนำ แล้วเธอก็สอบพลเมืองต่อเลยเวลาเดียวกัน ผัวก็วีนนะ เป็นหยังฉันต้องไปสัมภาษณ์ เขาสิถามอิหยังฉัน ฉันบ่ได้เตรียมหยังเลย อืมวีน บอกเขาบ่ถามเธอหลายดอก เขาแค่ถามไอ้กรีนการ์ดสิบปีหั้นนะที่เราสัมภาษณ์ไว้หั้นนะ เพราะว่าเขาให้แค่ extension มา เหมือนว่าเราไปสมัครไว้จั่งซี้แหม พอเราถึงเวลาแบบคุณสมบัติสอบพลเมืองซี้แหม เราก็ยื่นใบสอบพลเมืองจั่งซี้แหม เรายังบ่ทันได้สัมภาษณ์กรีนการ์ดสิบปีหั้นนะ ไอ้ผู้ผัวบ่เข้าใจ ย้านเขาถามหลาย บ่ได้เตรียมตัวหั้นนะ เพราะว่าเพิ่นเฮ็ดแต่งาน อืมแซ่บ ก็เลยบอกว่าเขาบ่ถามเจ้าหลายดอก เขาแค่ถามว่าเจ้าเฮ็ดงานอยู่ไสเจ้าเฮ็ดงานหยัง เจ้าพักอยู่ไส แค่นั้นแหละ แล้วก็เออโอเคซั้นเพิ่นว่าหมักหุ่งนะคะ ไม่กินเปลือกนะไม่กินเปลือกแล้วไม่กินเม็ดด้วยนะคะ แล้วก็ไม่กินเน่าๆด้วยเนาะหมักหุงเนี่ยค่ะ
Mommy,
Yes.
he cookie.
Yeah. โอเค
No,
อือฮึ
no, cookie. What the cookie?
Key, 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 cookie, cookie, key, key. Doggy, doggy.
อบลูกชิ้นกันเด้อพ่อแม่พี่น้อง มาเด้อมากินนำกัน
Ah, na, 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 na.
สีสันตาแซ่บจ้ะ พริกสดเด้อค่ะ พริกสดพริกแห้ง สีแดงงาม กินได้หรือกินบ่ได้บ่เผ็ด เผ็ดกินบ่ได้ก็สาดทิ้งเด้อค่ะพ่อแม่พี่น้อง ตอนข่อยท้องเมลินานะ ข่อยมีความอยากกินเผ็ดหลาย อยากกินเผ็ดแห้งใช่ไหม พอข่อยใส่พริกเผ็ดอ่ะ ข่อยซื้อมาถุงใหญ่ๆนะแหมข่อยใส่ไปถุงนึง <laughs> ข่อยเห็นเขาตำเผ็ดอะเนาะข่อยมีความอยากกินเผ็ดคือเขาใช่ไหม แต่ข่อยน่ะกินบ่ได้ ข่อยก็ใส่ลงไปอะถุงนึงอะนะผัวข่อยก็ตกใจ สรุปข่อยกินบ่ได้พ่อแม่พี่น้อง ไอ้ข่อยสาด <laughs> ผัวข่อยค้ำว่าซั่น ผัวข่อยถามว่าอ้าวพริกหมดยังหมดแล้วไป เฮาไปซื้อพริกกัน เฮาไปซื้อพริกกัน พริกหมดแล้วปะ ฉันพาไปซื้อพริกไหม ช่วงข่อยท้องอ่ะ แล้วเอาใจเอาใจนะคะ แล้วย่านข่อยเนี่ยอด ย่านข่อยน่ะ ไอ้ย่านลูกบ่สมบูรณ์เออย่านข่อยอด ที่สำคัญนี่คือย่านเมียอด ไปเฮาไปซื้อพริกถ้าอยากกินหยัง เตรียม เตรียมรายการไว้เดี๋ยวเฮาไปซื้อกัน ทั้งๆที่เพิ่งจะไปซื้อมาได้สองมื้อ พาเมียไปซื้อพริกมาใหม่ เพิ่นบอกว่า กินพริกรอบเนี่ย กินน่ะเบิ่งเจ้าของแหน่เด้อฉันบ่หวงดอกแต่ฉันอยากให้เธอดูแลร่างเจ้าร่างกายเจ้าของเธอบ่ได้คนเดียว เธอต้องสองคน บางที่เธอมักอ่ะลูกบ่มัก นี่นะคะ ลูกชิ้น มาเด้อมากินนำกัน แซ่บๆนะมาเด้อมากินนำกัน แซ่บๆนะ กินแค่นี้ล่ะค่ะพ่อแม่พี่น้อง บ่ ที่แรกว่าสิไปอุ่นข้าว ข้าวอยู่ในตู้เย็นนะคะ ทั้งหม้อ ทั้งหม้อข้าวทั้งข้าวอยู่ในตู้เย็น ใส่ทั้งหม้อนะ อืม แซ่บ มีมะระเหลือหน่วยหนึ่ง ตั้งแต่สองอาทิตย์ที่แล้วมะระก็ได้ แต่สองอาทิตย์ที่แล้ว มะระ มันบ่หมดนะคะ ก็เลยบ่ได้ซื้อใหม่ คันมันหมดน่ะสิซื้อใหม่อยู่ เหนียว มันเฒ่า อือหือ ขม ขมดี มาเด้อมากินนำกัน อือหือ ใส่น้ำบักขาม แซ่บแซ่บ ตำเข้ากันแซ่บแซ่บนัว ตั้งแต่ทำคลิปมาข้อยได้ใส่ผงชูรสบ่ฮึ เจ้าเห็นข้อยใส่ผงชูรสบ่ อื้อหือ แซ่บแซ่บ อือหือ เข้ากันเลย มะระ กับส้มตำ ฮ้อน ฮ้อน เป็นหยังดอก
Mommy,
เดี๋ยว
what's your name?
อือหือ กินบ่หรอก
James.
กินเพิ่นว่ากิน จะกินไม่กิน ฮะ กินไม่กิน กินไม่กิน
Yummy.
พอเราเป็นคนสวยเด้อค่ะ
This thing.
อือฮึ เป็นคนลำไปมาก อืม ส่วนมากเราจะได้ยินเสียงพ่อเพิ่นเว้าเนาะ กับอ้ายเพิ่น บอกสวย เต้าเฮา กิน อืม แบบ กินให้เบิ่งนำด้วยค่ะ
Mama?
อืม
Hi.
เดี๋ยวสิหาว่าตำเราบ่กินเอาไปสาดทิ้ง
Mommy?
เดี๋ยวค่ะเนี่ย
Rock, rock, rock,
อือหือ
Hi.
กินให้เบิ่งนำแซ่บ ไปแล้วเด้อค่ะพ่อแม่พี่น้องขอบคุณทุกเม็ดทุกไลค์ทุกการติดตามนะคะบ๊ายบายจ้า